ท่านคะประเด็นที่ในวันนี้ชุดตำรวจของรองโจ๊กอะค่ะมีการเข้าค้นบ้านของ เครือข่ายทุนจีนสีเทาหยูซินฉีอะค่ะตอนนี้มีข้อมูลผลรายงานมาหรือยังคะว่าพบหลักฐานอะไรบ้างไงบ้างคะ
ยังครับก็ได้มอบหมายไปแล้วนะครับท่านรองสุรเชษฐ์กับทางผู้จัดการสตมนะครับคงเดี๋ยวคงจะ เมื่อมีความคืบหน้าหรือดำเนินการเรียบร้อยแล้วคงจะรายงานมาอีกทีนะครับ
เราพบเจ้าตัวเขาไหมคะ
ยังเดี๋ยวรอรับการรายงานเดี๋ยวท่านรองโจ๊กก็ประชุมด้วยกันเดี๋ยวคงประชุมเสร็จก็คงไปคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ
พยานหลักฐานสำคัญที่เรานำไปสู่การตรวจค้นวันนี้ค่ะมันคืออะไรคะท่าน
เดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีนึงนะครับก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับตามที่มีเบาะแสอะไรเราก็ไปตรวจสอบให้หมดนะครับ
เห็นว่าพฤติการมีการแอบอ้างเบื้องสูงด้วยแล้วก็แอบอ้างคนดังต่างๆ
เดี๋ยวขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับที่จะได้ข้อมูลให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ
บุคคลคนนี้เรามีข้อมูลอยู่ก่อนไหมครับหรือว่าเราเพิ่งมาทราบข้อมูลจากที่มีการร้องเรียนหรือว่าการประกาศในโซเชียลอะครับ
จริงๆก็มีข้อมูลอยู่นิดหน่อยนะครับเราก็ได้มีให้มีการติดตามอยู่แต่ว่าพอดีมีการพูดถึงเราก็รีบไปดูด้วยนะจะได้เพื่อความรวดเร็วเนื่องจากเป็นคดีที่ทางประชาชนให้ความสนใจนะครับ
ข้อมูลของเรากับข้อมูลของที่มีการประกาศมีการร้องเรียนมาตรงกันไหมครับ
ก็มีส่วนนะครับมีส่วนครับ
อะไรบ้างคะพฤติการของเขา
จน
เดี๋ยวขอรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับได้สั่งการไปแล้วนะครับพอดีมีหลายเรื่องที่จะต้องดำเนินการนะครับไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
ท่าน
ได้มอบหมายไปแล้วให้ถามคนที่ได้รับมอบหมายแล้วกันนะครับ
ถึงขนาด ต้องเรียกคุณชูวิทย์หรือทางด้านของคุณโรมรังสิมันมาให้ข้อมูลไหมคะ
ยังฮะยังครับ